สวัสดีค่ะ พี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะ อุ้ยบ่แมนค่ะพี่น้องเขาต้องว่าสวัสดีเจ้านะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ มีโอกาสมานะคะ พี่น้องมีโอกาสมาทำการแสดงที่เชียงใหม่ วันนี้เราอยู่กับครูต้องครูก็เลยพามาดูผ้านะคะ สวัสดีเจ้า
ไปดู
ทีมงานก็มานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ทีมงาน choreograph ของยุพราชนะคะ พาแบบว่ามาเยี่ยมบ้านเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองนะคะนี่เดี๋ยวเราก็จะดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามีผ้าอะไรน่าสนใจสำหรับเราหรือเปล่านะคะ ก็จะดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคมากอันนี้คือร้าน
ฮะ
มาประจำไหมครูมาประจำไหม
มาก็มาดูเวลามาดูลูกไม้ร้านนี้ลูกไม้จะสวยมาก ใช่ไหมพี่เนาะร้านเนี้ย
ชุ่มฉ่ำมาก
ดูได้เลยไปเดินเดินดู
อ่ะ ตอนนี้จะพาเดินดูนะคะ หลายคนถามว่าพี่ออนมาถึงเชียงใหม่ได้ไปไหว้พระบ้างไหมไม่ได้ไปครับพี่น้องหัวกระตือน
ไปไหว้พระที่ท่าช้างเมื่อวาน
พระแสงสว่างแต่แรงไม่ไหว
เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ดูสิ ส่วนมากก็จะเป็นโซนเป็นโซน ส่วนมากจะเป็นจะ feel เป็นโซนใช่ไหมคะ
นี่เป็นโซนค่ะ อันนี้โซนแบบ
อันนี้อันนี้อันนี้คือขายอะไรบ้างอะ
ขายผ้าแมวผ้า ขายแบบอะไรแมวอะไร
อันนี้ พวกแถบเนาะ
ใช่แถบ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็อันนี้เป็นพวกเครื่องประดงเครื่องประดับในซื้อประจำ
ส่วนมากพี่จะซื้ออะไรพวกเงินเนี่ยแล้วไปติดชุด
แล้วก็แล้วก็ไปตกแต่ง
เราไปตัดออกซื้อเป็นเข็มขัดไปแล้วก็ไปตัดอะไรออกเป็นชิ้นมาติด
เห็นชุด ชุดที่แบบว่าเวอร์ๆของยุพราชก็คือนี่แหละค่ะ มาจาก
อะไรที่
อะไรจากที่นี่เลยใช่ไหมคะ
เนี่ย
เป็นหัว
ซื้อไปแล้วไปทำหัวอย่างเงี้ย
อ๋อ ไปทำเป็น feel หัว feel อะไรเนาะนี่ไงฟินเปิลก็มี
อืม
ใช่มีหมด
นี่ไงอันนี้ไงที่
ไม่แพงร้านเนี้ยขายถูก
ถูก
ใช่
ถ้าอันนี้คือเรียกเขาเรียกว่าตลาดอะไรนะ
กาดหลวงไง
กาดหลวง ถ้าเกิดมากาดหลวงคือร้านที่ครูซื้อประจำคือ
ไม่ถ้าเป็นคนที่อื่นอะเขาจะบอกว่าไปกาดวโรรส
เออ
แต่ถ้าเป็นคนเมืองจริงเขาจะบอกไปกาดหลวงไปกาดหลวง
กาดอะไรนะ
กาดหลวง
คนที่อื่นเรียกว่าอะไรนะ
กาดวโรรสถ้าใครเมืองจริงอะจะแบบกาดหลวงกาดหลวง
อ๋อ แสดงว่าเขาเขียนไม่เหมือนกัน ของเยอะ นี่ค่ะ ของเยอะแยะเลยค่ะทุกคนสวยมาก
เราค่อยไม่เราค่อยเป็นเดินนู่นไง
สวยทุกอย่างเลยค่ะ
ค่อยเดินดูแนวค่อยทะลุเชียงใหม่
<coughs> ก็เขาก็จะมีเป็นโซนเป็นโซนใช่ไหมคะ
เออ
มันจะเป็นโซน
เป็นโซน
เป็นโซนเป็นโซนเลย
เชียงใหม่คลาสสิก
โซ นที่เราจะไปนี่คือเขาเรียกว่าโซน
โซนผ้าแมว
พื้นเมือง นี่ค่ะพี่น้องค่ะใครมีโอกาสมานะคะอยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมากบรรยากาศดีแห้งนะคะ
ซอยแมวอ่ะ ซอยแมวอ่ะไม่รู้ว่าอ่านสักอย่าง
นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น feel นี้ ร้านเรา
ไหนอ๋อมันอยู่ไหนร้านมันอยู่ไหนวะ
นู่น ส่วนมากเป็นของที่ครูมาซื้อไปตกแต่งใช่ไหม
อ๋อนี่
นี่ค่ะทุกคนเราเจอร้านแล้วนะคะ ขออนุญาตเข้าไปค่ะ
ขอนำบัตรเขาไว้ไหม
สวยมากค่ะทุกคนค่ะเป็นร้านเสื้อเป็น feel เสื้อแบบเสื้อปัดเสื้อหยังสิไหมคะ นี
อุ่น่ สวยนะ
เป็น feel แบบนี้เลยนะคะ นี่ ราคาก็แอบแบบ
ถ้าเราจะตัดเราจะตัดในแบบของทางร้านเรานะคะ
นี่นะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ช่างจะไม่ค่อย
ครับ
รับอย่างอื่นเพราะป้าแกอายุเยอะละ
เข้าใจครับ
แล้วแกก็ไม่ค่อยจะ
อันนี้เป็นผ้า feel
อยากได้แบบอื่นเพราะแกเน้นความ
เออ
ผ้าม่าอะไรอย่างเงี้ย
เร็วใช่ แกก็ไม่อยากขึ้นแบบอีก
อายังดูอยู่อาจจะสั่ง โอเคแพทเทิร์นมาเข้ามา
ใช่ค่ะเป็นแบบของร้านแล้วก็
นี่นะคะ
อาจจะหาผ้ามาให้ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็ผ้านี่อาจจะไม่ใช่ผ้าไหมผ้าทอที่มันยากขนาดนั้น
เป็นผ้า
อ่าโอเคครับ
นะพอ ค่ะ
มึง
พอป้าก็ไม่กล้าตัดถ้าเป็นไหมแพงๆเขาก็ไม่กล้าตัดด้วย
ถ้าลื่น
ครูเป็น feel เหมือนถ้าเกิดแบบเขาเอาไปตัดเสื้อยืดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากเลยผ้า
โอ้ยตัวนี้สดใส
ทุกคนค่ะคือผ้าสวยมากเลยถ้าใครมีโอกาสมาก็คือจะต้องแบบ
เรา
มึง
มาดู
เที่ยว
ทำไม
นะ
มึงทำไม
ชื่อร้านว่าอะไรนะคะ
ชุดไทยสมัยนิยม
เนาะ
ชุดไทยสมัยนิยมมีเพจมีอะไรปกติก็คือ
ค่ะ มีค่ะมี
search เข้าไปชื่อนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
เพจ ใช่ค่ะถ้าพิมพ์สยามหรือชุดไทยสมัยนิยมก็ได้ค่ะ
อ่า ค่ะ ใครที่สนใจนะคะชุดแบบคือสวยมากค่ะ
สวยอ่ะ
แล้วก็ผ้าดีมาก
อันนี้เป็นผ้าลายอย่างค่ะในอันนี้เป็นแบบของทางร้านมีประมาณ40กว่าแบบกว่า
ๆนี่ โอ
อืม
ลายค่ะเข้าไปดูในเพจได้เลยค่ะ
้
สวยมากเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นลายใหม่ของทางร้านค่ะ
สีแดงสวยมาก
อันนี้ เป็น feel แบบ
ลองมาดูได้
มันเป็นผ้าลายอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ทางร้านจะเป็นออกแบบมาเป็นของตัวเองหมดเลย
อืม
คู่ตะลายนี้สวยอ่ะ
อันนี้เป็นลายประจำปี
เออจริง
เนี่ย
ค่ะเป็นกระต่ายตรงนั้นกระต่าย
อ๋อนี่
ฟิวอีสานแม่เนาะ
ค่ะ
feel นี้คือสวยมากสวย เนี่ย
ถ้าสีแดงก็จะประมาณนี้อันนี้ของลูกค้าจองไว้เดี๋ยวให้ดูก่อนก็ได้ค่ะ
เออ จริง
สวยสวยสวย
อืม
ก็จะเป็นสะพักข้างใน
อืม
สะพักก็จะ
อืม
ว้าว
เผื่อบางคนนุ่งสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เอออุ๊ยสวย
ได้เลย
ใครที่แบบจะทำรำอีสานแต่เกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับความเชื่อคือ
ใช่ค่ะ
สวยมาก
แนะนำเป็นตัวนี้เลย
สินแสก็มาเอาออกแนวขาว
คือขนลุกเลยอ่ะ
ค่ะ
เอออุ๊ยขนลุกเลยสวย
ดูในเพจได้ค่ะผ้ากิมสยาม
อันนี้คือสี ที่ทำออกมาคือตอนนี้มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะตอนนี้คือเหลือแค่นี้เพราะที่เหลือเก็บไว้ประมูลของแต่ละวันด้วย
ว้
อ๋
ค่ะจะมีประมูลด้วยติดตามเพจ
า
อ
ได้
เล
อ๋อ
ค่ะแต่ลายใหม่นี้ยังไม่ประมูลค่ะ
ิศ
อุ้ยแต่ลายใหม่สวย แล้วทีนี้แบบถ่ายในกล้องคือแบบ คือ feel ดีอ่ะ
ขึ้นค่ะ
ดีมากแบบ ทุกคนคือสวยสวยสวยมาก
อันนี้ตัวเท่าไหร่
นะคะ
ตัวนี้มีคนสั่งตัดค่ะ
ชอบพี่ต้องชอบ
ผ้าหมด
feel พี่ต้องเลยสีชอบ
ชอบ
แต่อาจจะเป็นผ้าในร้านอาจจะเป็นผ้า
สั่งได้
สวย
แบบนี้อะไรเงี้ยแล้วอัดกาวออกอย่างเงี้ย
สวยมากครับทุกคนค่ะ
แล้วก็เลือกผ้าเอาไง
ค่ะแต่อันนี้ผ้าหมด
pattern สวยเลยอ่ะ
พี่น้องคะตอนนี้ขอตัดคลิปมาที่ ห้องพักเลยก็แล้วกันค่ะ ตอนนี้บอลเดินทางมาถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาให้ดูว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง มาหอดเชียงใหม่ก็ได้พาอะไรอย่างนี้พี่น้อง สวยค่ะ นี่นะคะ เราจะเอาผ้าไปทำสบายนะคะ นี่เบิงพี่น้องเบิงสี เลิศ ดูสีนะคะ ดูสีนะคะ อันนี้เราซื้อในราคาเมตรละ ร้อยเท่าไหร่นะคุณ130หรือ120
130
130นะคะ เพราะว่า ลายตัวผ้าตัวนี้จะโอเคกว่าลายแบบ120นะคะ เราจะเอาไปทำเป็นแบบสบาย feel ภาคเหนือค่ะ แต่ตัวนี้คือซื้อผืนละ100 บาท ยังไม่รู้เลยว่าข้างในมันคือเป็น feel ยังไง นะคะ มื้อนี้ซ้ำแบบว่าหลายๆคนเข้าไปไหว้พระไหว้เจ้า เข้าไปได้ไปนะคะ อันนี้คือ100อ่ะครู100คือคุ้มอยู่เด้อ ได้อยู่เด้อ ได้อยู่นะ อุ้ยเป็น feel มันตัด bodysuit ได้เลยอ่ะ
อืม
นี่ทุกคน อันนี้คือแบบ
จริงๆอาจจะทำเป็นสบายก็ได้นะ
ใช่อนุจะไปทำสบาย
อืม
นี่ สวยค่ะ วันนี้ขอบคุณครูต้องนะคะ ที่พาแบบไปทัวร์ซื้อของนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศที่เฮาพามาเบิ่งว่าวันนี้เราไปเดินทัวร์เราได้อะไรบ้างนะคะ ก็ถือว่าโอเคกับสิ่งที่เราอยากจะไปซื้ออยากจะไปชมนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราซื้อที่นี่ก็อาจจะถูกกว่าที่บ้านเรา ถูกกว่าอีสานนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างที่อีสานก็อาจจะแพงกว่าที่แหล่งจริงๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการมาเปิดประสบการณ์ แล้วก็เป็นการมาเปิดหูเปิดตากับบ้านเมืองเพิ่นนะคะ เขาเรียกว่ากาดหลวง จะเป็นฟีลของใครที่นึกไม่ออกหรือว่าไม่เคยมา กาดหลวงในที่นี้หมายถึงตลาดที่เป็นฟีลเหมือนพาหุรัด สำเพ็ง แล้วก็เหมือนเยาวราชอะทุกคน จะเป็นฟีลนั้นเลยค่ะ แต่ว่ากับความวุ่นวายกับสิบ่ได้ส่ำนะคะ ความวุ่นวายกับสิบ่ได้ส่ำ เอาเป็นว่าจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เอมอรด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันค่ะ ใครอยากทราบอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปได้นะคะ เอาเป็นว่าพ้อกันใหม่นะคะ ว่าแต่ละจังหวัดเอมอรสิพาไปทัวร์ไส สิพาไปเที่ยวไสนะคะ ปกติแล้วเราก็จะอยู่แค่หลังครัวนะคะ แต่ทีนี้คือเราได้มาเปิดบรรยากาศ แล้วก็ได้ไปหม่องนั้นหม่องนี้ต่างๆนานา เอาเป็นว่ากะดีใจนะคะ ที่ได้มาเยือนเจียงใหม่เจ้า